ซีรีส์สุดร้อนแรงเลยนะคะ อย่างฟางเล่นไฟนั่นเอง ที่บอกเลยว่าจะกลับมาสร้างความสนุกให้กับทุกคนอีกครั้ง ผ่านหน้าจอฟรีทีวีเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ทางช่อง MONO29 เร็วๆนี้ค่ะ เตรียมกลับมาสร้างความร้อนแรงอีกครั้งนะคะ กับซีรีส์สะท้อนสังคมสุดเข้มข้นแห่งปีฟางเล่นไฟค่ะ ที่ประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Monomax นะคะ จนได้รับกระแสตอบรับอย่างมากมายเลยในโซเชียลมาแล้ว ล่าสุดในปีนี้ 2024 ค่ะ อีเปรี้ยวขอ comeback เอาใจคอซีรีส์อีกครั้งนะคะ โดยกลับมาสร้างความสนุกแซ่บแบบครบรส ผ่านทางหน้าจอฟรีทีวีเป็นครั้งแรกค่ะ งานนี้แฟนๆ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ สามารถรับชมพร้อมกันสดๆ ผ่านทางช่อง MONO29 ได้ ทุกวันจันทร์อังคาร เริ่มตอนแรกคือวันที่ 22 มกราคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ถ้าอยากรวยไวๆอ่ะไปขายตัวสิ อีเปรี้ยว
อีเปรี้ยว
อีเปรี้ยว อีเปรี้ยวผัวสิ กีของแกเป็นกีสาธารณะ
ทุกเย็นวันจันทร์และอังคารวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 18 นาฬิกา